แทนที่จะสร้างพระปางนาคปรกประจำวันเสาร์และนักษัตรปีมะโรงตามคติทางศาสนาอย่างที่พบได้ทั่วไป แต่ในคราวที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ทรงหายจากพระอาการประชวรเกี่ยวกับพระอันตะหรือลำไส้ใหญ่เมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ทรงมีพระราชประสงค์ค่ะให้เกิดความแปลกใหม่ด้วยการสร้างพระนิรโรคันตรายด้วยโลหะผสมปิดทองมีความโดดเด่นอยู่ที่มนุษย์นาคจำแลงค่ะสวมเครื่องทรงคล้ายศิลปะชวาปาละและศรีวิชัยมีพัมพานนาคด้านบนนะคะข้างหนึ่งเป็นขามนุษย์อีกข้างเป็นหางคล้ายงูค่ะซึ่งไม่เคยอัญเชิญมาประดิษฐานณพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครมาก่อนเลยแต่เพื่อให้สอดคล้องกับคติปีมะโรง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงอัญเชิญมาค่ะพระพุทธรูป เก้า องค์รวมถึงองค์นี้นะคะล้วนมีความเป็นมาและรูปแบบเชื่อมโยงกับคตินาคในศาสนาให้ประชาชนมาสักการะกันในวันขึ้นปีใหม่ค่ะ เบื้องหลังการรวบรวมครอบคลุมยุคสมัยต่างๆค่ะเช่นพระพิมพ์ปางมหาปาฏิหาริย์ที่เมืองสาวัตถีศิลปะทวารวดีนะคะ พระ ไพสัชยครุนาคปรกศิลปะลพบุรีค่ะพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะอยุธยาตอนกลางพระพุทธรูปนาคปรกนรมาศหรือนอแรดศิลปะท้องถิ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนืออายุราว หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ปีสันนิษฐานค่ะว่าได้รับอิทธิพลพระพุทธรูปนาคปรกในศิลปะลาวตามความเชื่อสังคมไทยลาวและยังถือสรรพคุณนอแรดค่ะว่ารักษาโรคบันดาลทรัพย์สินและป้องกันอัคคีภัยค่ะ
ถือว่ามันเป็นโชคดีมากที่มาแล้วก็ได้เจอ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะโดยปกติแล้วอะค่ะเวลาปีใหม่เราจะทำกิจกรรมแบบไหนกันบ้างอาจจะไปมีแบบไปไหว้พระตามวัดหรืออะไรอย่างงี้ไหม
ก็ปกติปีใหม่ก็ถ้าไม่ ก็จะไปเยี่ยมญาติปกติอะค่ะ ถ้าไม่ไปต่างจังหวัดก็เนี่ยค่ะ เป็น จะพาเข้ามาเที่ยวในเมืองมากกว่า เพราะว่าอยู่นอกเมือง ถ้าจะเข้ามาในเมืองก็ต้องช่วงรถไม่ติด เงี้ยค่ะ
อืมเพราะว่ามาจากที่ไหนนะคะ
อืม มาจากตรง เอ่อ มีนบุรีค่ะ ใช่
วันนี้คือตั้งใจมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์โดยเฉพาะเลยเหรอ
มาพิพิธภัณฑ์ แล้วก็เดี๋ยวจะแวะไปที่วัดมหาธาตุค่ะ ที่ฉลองสมโภช สามร้อยสามสิบแปด ปี
ก็จะมีตำนานเนี่ยนะครับที่บอกว่าเมื่อตอนที่สร้างพระพุทธสีหิงบนเกาะลังกาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ท่านหน้าตาเป็นยังไงก็มีนาคเนี่ยแหละครับที่เป็นสัตว์ที่มีอายุยืนยาวก็เลยบอกว่าจะจำแรงแปลงเป็นพระพุทธเจ้าให้ดูเป็นตัวอย่างในการสร้างพระพุทธรูปเพราะฉะนั้นพระพุทธรูปองค์นี้ก็เลยมีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธเกี่ยวข้องกับพญานาคด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรืออย่างยังมีอีกสักสององค์นะครับเช่นพระพุทธรูปบัวเข็มนะครับพระแบบนี้เราเจอตามพม่าเยอะแล้วก็พวกไทยใหญ่พวกนี้จะนับถือเยอะนะครับแต่ว่าในราชสำนักไทยเนี่ยก็ปรากฏว่าเรามีพระพุทธรูปแบบนี้ในพระพิธีสำคัญเช่นพระพิธีพิรุณศาสตร์ก็คือพระพิธีที่เกี่ยวข้องกับการขอฝน
คติการสร้างพระพุทธรูปมักสร้างขึ้นตามอุดมคติหรือสุนทรียภาพของช่างฝีมือแต่ละสมัยค่ะ เป็นกุศโลบายให้นึกถึงพระธรรมที่พระพุทธองค์ทรงแสดงเป็นหนทางพ้นทุกข์ซึ่งที่ผ่านมากรมศิลปากรจัดกิจกรรมไหว้พระวังหน้าทุกวันขึ้นปีใหม่นะคะโดยการอัญเชิญพระที่เก็บรักษาอยู่ภายในพระราชวังบวรสถานมงคลหรือว่าวังหน้าออกมาให้ประชาชนได้สักการะส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมที่เป็นความรู้ทางวัฒนธรรมและเป็นมงคลต้นปีด้วยค่ะในปีนี้นะคะคุณผู้ชมเองก็สามารถสักการะได้จนถึงวันที่ เจ็ด มกราคมค่ะ